thaijapankinkaeng
ไทยนิปปอง อิทาดากิมัส
ชุมชนปากแพรกหรือชุมชนบ้านเหนือ ตั้งอยู่ริมกำแพงเมืองกาญจนบุรี ใกล้พระบรมราชานุสาวรีย์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นชุมชนเก่าแก่กว่า 180 ปี เริ่มก่อตั้งขึ้นในยุคสร้างเมืองกาญจนบุรีใหม่ ในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 และเป็นถนนคอนกรีตสายแรกของเมืองกาญจนบุรีอีกด้วย อาคารบ้านเรือนที่พักอาศัยก่อสร้างด้วยภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน โดยยังคงสภาพเดิมไว้ค่อนข้างมาก ชุมชนปากแพรก ตั้งอยู่ที่ถนนปากแพรก ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี
สวยจังเลยค่ะ พี่ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่เหรอ ที่นี่เขาเรียกว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าถนนปากแพรก ถนนปากแพรกเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตสายแรกในจังหวัดกาญจนบุรี
โอ
และมากี่รู้ไหมครั้บว่าตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยนะครับ ชุมชนปากแพรกเนี่ยนะมีอายุมากถึง
ค่ะ
180 ปี
เท่ากับพี่เลยอะคะ180 ปี
<laughs> เท่ากับ พ่อพี่ครับ3 คนนะครับ ประมาณนี้ครับ
อื
นี่ที่เมืองไทยนี่นะมีสถานที่มีชุมชนเก่าแก่แบบนี้ที่ญี่ปุ่นมีป่ะ
มค่ะ อยู่นะ มี มีที่นากาโนะค่ะ
ที่ไหน เอานากาโนะนี่เป็นบ้านเกิดของมากินี่ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ปังจำได้แล้วมากิเคยบอกว่านากาโนะเนี่ยบ้านนอก
แล้วพี่เกิดที่ไหนอะคะ
อ๋อพี่เกิดยโสธรครับ
เอานอกมาอีก
<laughs> อะไรเหรอพูดอะไรอ่ะ
<laughs> เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
<laughs> หิวไหมอะ
อยู่ใช่รายการของเราเนี่ยรายการอาหารใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
กลัวผอมลงอะค่ะต้องกินเยอะๆ
โอ้โหอย่างนี้บอกปอหมดแล้วเนี่ย <laughs> ได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะพามากิไปชิมของอร่อยที่กาญจนบุรี
เย้
แต่ก่อนอื่นเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
ดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการไทย
ญี่ปุ่น
กินแกง
กินแก ง
รายการนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชิมไปชมไปดมไปดูดสูตรความอร่อย
この番組は皆さんも食べてみて吸って嗅いで皆様美味しいところにご案内する番組です。
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวของร้านเพื่อนเดินทางสเต็กเฮาส์ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับรู้จักกับเชฟของร้านนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไร คะ
เฉลิมครับ
ฉลามใช่ไหมคะ
เฉลิมไม่ใช่ฉลาม
อ๋อฉลอง
ครับเฉลิม
อ๋อฉลอง
เฉลิม
โอเค
พูดนี้เฉลิม
ครับเฉลิม
ฉลอง
เฉลิม
คุณฉลองใช่ไหมคะโอเค
จำง่ายๆเลย พี่เฉลิมอยู่ ที่ไหนมาก่อนท่านเนี่ยก่อนจะมาอยู่ที่นี่
อ๋อร้านข้าวหอมครับ
บ้านข้าวหอมเหรอครับพี่โอเคเมนูแรกนี่เป็นอะไรครับพี่เฉลิมครับ
ครับ เป็นไก่ผัดใบยี่หร่าครับ
ไก่ผัดใบยี่หร่านะครับผม
อ๋อ
อันนี้คือใบยี่หร่าถูกไหมครับใบยี่หร่านี่เหมือนกะเพราไหม
ครับ เหมือนครับแต่มันเป็นตระกูลเดียวกันครับกะเพราใหญ่ครับ
เป็นตระกูลเดียวกัน กะเพราใหญ่แล้วเหมือนกะเพราควายไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมนี่คือกะเพราควายถูกไหม
ครับ
มีจริงเหรอคะ
จริง
โอ้ กินได้ด้วย
เดี๋ยวควายกินกะเพราควายก่อน
ควาย กินควาย
เอาพูดดีๆอะไรนะ
<laughs> เอ้ย อะไรนะควายกินปลากระเป๋าควาย
มันไม่ค่อยเหมือนควายเลยครับคุณผู้ชมครับมีส่วนผสมอะไรบ้างครับผม
ไม่ ค่ะ
ก็มี
โอ๊ยขอโทษค่ะ
พริกเม็ดพริกไทยอ่อนครับ
เม็ดพริกไทยอ่อนน้ำปลา
น้ำปลาครับ
ใบมะกรูดซอย
ครับ
ใบยี่หร่าซอย
ครับ
นี่อะไร
เครื่องแกงครับ
นี่ทำไปแล้ว
ครับต้องทำ
ซื้อที่ตลาด
ไม่มี
อ๋อทำเอง
ครับ
ครับผมมีอะไรบ้างในนี้พริก
ครับพริก
อะไรอีก
ก็เม็ดยี่หร่าครับ
เม็ดยี่หร่าตำ
ครับ
อ๋อมันจะออก มันจะเหมือนแบบอินเดียนหน่อยๆป่ะใช่ป่ะใช่ไหม
มากเออเออเออเหมือน
มันจะเหมือนคล้ายๆแขกๆนิดๆนะใช่ไหม
ครับ
โอเค นี่ก็พริกแดงทั่วไปนี่น้ำมันหอยนะครับ
ครับ ครับผม
ทำไป
และนี่อะไรครับ
ไก่ครับเป็น
ไก่นะครับผมโอ
ไก่
ครับ
เคครับเราลงมือกันเลยครับพี่เฉลิมครับลุยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้
นี่เป็นไก่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อไก่ไม่ใช่
ต่างกันยังไงพี่ไก่บ้านกับไก่เลี้ยงทั่วๆไป
ก็ไก่บ้านมันจะ
ไก่บ้านเนื้อแน่นกว่าปะ
เนื้อแน่นกว่าครับ
อ
แต่ว่า
ื ม
รสชาติดีกว่าครับ
รสชาติดีกว่าเนื้อแน่นกว่ามันน้อยกว่าแต่ตัวเล็กกว่า
ครับ ครับ ครับ
เนื้อน้อยกว่า
ใช่ครับ
โอเค
มีไก่บ้านกับอะไรเหรอคะ ไก่ไม่อยู่บ้าน
ไก่ มีไก่บ้านกับไก่เลี้ยง
ไก่เลี้ยงอ๋อ
ไก่เลี้ยงฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นธรรมชาติที่เลี้ยงขึ้นมานึกออกไหม
อ๋อธรรมชาติอ๋อ
ไก่เลี้ยงอันนี้เราเอาแต่เนื้อใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมชำแหละทั่วๆไปนะครับผม
ทำเองจะทำได้เก่งขนาดนี้ไหมนะ
ไม่ยากไม่ยาก
อันนี้ก็
ไม่ยากเหรอคะ
อย่าง
ครับผม
โอ
นี้ต้องสับเลย้ครับ
โอ้แล้วก็สับสับ
สับเลยเหรอ
หั่นสับละเอียดครับ
อ๋อสับเป็นแบบ
หมูสับ
โอเคหมูสับเป็นกำเป็นไหมอย่างเงี้ยเป็นไหม
ทำเป็น
อันนี้ให้มากิให้มากิทำหน่อย
ขอ ขออนุญาตทำนิดนึง
อันนี้
ครับ
ช่องสีมือของเมื่อกี้
มืออะไรใช้มืออะไร อ๋อถนัดจริงๆถนัดมือขวา
หืม มันเสียงไม่เหมือนกัน
เอาก็สับลงไป
เออ
มากิบอกว่าไม่เคยเห็นไก่สับเหรอ
ใช่ไม่คือไม่ค่อยเห็น
เห็นแต่อะไร
หมูสับ
นี่ครับคุณผู้ชมหมูสับ หมูสับไก่อยู่
จัดการเลยดีกว่า เฮ้ย
ขั้นตอนต่อไปเลยครับ
ต่อไปทำยังไงต่อคะ
ผมสับเลยครับ
ผัดเลยนะเดี๋ยวเราลงผัดกันเลยครับผม
ผัด อ๋อ
เริ่มลงมือกันเลยครับพี่เหลิมครับ
ค่ะ
ครับ
เอาไก่ลงก่อนนะครับน้ำมันแล้วก็ไก่ลงไปเลยครับ ไก่สับเมื่อกี้นี้นะโอเค เมื่อกี้น้ำมันลงไปแค่นิดเดียวแค่เคลือบกระทะ
ใช่ครับ น้ำมันลงเยอะจะไม่แห้งครับ
ครับ
ต่อไป
น้ำมันหอยนิดนึง น้ำปลาเอาอะไรเอาน้ำซุปอะไรปะ
น้ำปลา
โอ้หน้าตาดีนะเมื่อกี้
เมื่อกี้อะคะ
ไม่ใช่นี่
น่าจะเอา
พริกแกงครับ
นั่น พริกแกงค่ะใส่พริกแกงต่อ
ลงพริกแกง อันนี้นะครับ
คนนี้
ใส่ถุนแล้วครับ
ค่ะ
ผัดไหมครับ
ผัดค่ะเอ้ย
นั่นแหละ
อะซุย อะ
มือก็ไม่ต้องจับมันร้อน
พริกชี้ฟ้าแดง
อืม
ไทย
โอเค
พริกไทย
พริกไทย
โอ้ครับ
มะเขือเฉย
โอเคนี่ใบยี่หร่าใช่ไหม ใส่สุดท้ายแล้วใบยี่หร่า
ครับ
อะไรค่ะ
โอเคครับ
โอ้หอมมากนะครับผมเป็นนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
นี่
เรียบร้อยครับผม ไก่ผัดใบยี่หร่า
ครับ
โอ้โหครับผมเมนูต่อไปครับคุณผู้ชมครับพี่เฉลิมครับ อันนี้ กินกันดิบๆเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ปอบนะปอบนะพี่ถ้ากินอย่างนี้ปอบเลยนะฮะ
นี่ค่ะ
ครับนี่คือเมนูต่อไปคืออะไรครับ
เนื้อทอดน้ำปลาครับ
เนื้อทอดน้ำปลา
ทอดราดน้ำปลาครับ
เนื้อทอดราดน้ำปลา อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ
ใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นส่วนไหน
มาก ของหนูอะคะ
ก็เป็นเนื้อลูกมะพร้าวเนื้อ
เอามากี่จับอะไรของมากี่อ่ะ
ลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าว
แล้วมือไงมือเราอะไร
ก็ไม่รู้ว่าส่วนไหน
ส้มอย่างนี้ไม่ลูกมะพร้าวครับผมเนื้อลูกมะพร้าวครับผม
อ๋อ
ก็เป็นเขาเรียกว่าส่วน
ที่ไหนคะ
ต้นขาวัว
อ
สะโพกหน่อย
ใช่ครับ
๋อ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ฮะก็เป็นส่วนที่มีกล้ามเนื้อเยอะเพราะว่าวัวเนี่ยออกกำลังกายเยอะซึ่ง
อ๋อ
จริงส่วนมากจะเหนียวนะ ถูกป่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อเยอะ ทางสูตรที่เพื่อนเดินทางนี่เขาว่ามีสูตรเด็ด
อืม
จะทำให้เหนียวกว่าที่อื่น
ฮะ ไม่ใช่ใช่
ใช่ไม่ใช่
ไม่เหนียว
ไหมคะ
ครับไม่ใช่
อร่อย
พี่บอกได้เลยนะคะด่า
ครับ ครับ
กินได้
ก็ได้ค่ะ
ไม่แล้วเครื่องปรุงอะไรไม่มี
ไม่มี
มีครับ
มาเครื่องปรุง
โอ้พูดอย่างนี้เราก็มาเลย
นี่ฮะนี่ฮะเครื่องปรุง
ครับ
จะดีนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมิวครับ
มิวเหรอเป็นผู้ช่วย ในครัวนี้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอแล้วเชฟดุปะ
ไม่ดูครับ
ไม่รู้ <laughs> โอเคขอบใจมากมิวเยี่ยมรูปหล่อเนี่ยจอนยาวครับผมเครื่องปรุงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็น้ำเปล่านะ
ครับครับน้ำซุปครับน้ำ
น้ำเปล่า
ใช่มันน้ำซุป
เปล่าครับผม
อ๋อ
โอเค
มั่วค่ะ
เสือกจริง <laughs> น้ำซุปครับผมน้ำปลา
ค่ะ
อันนี้น้ำตาล
ใช่ครับ
นะครับผม
อืมมีน้ำตาลด้วย
พริกไทย
ใช่ครับ
พริกไทย
เอ๊ะพริกญี่ปุ่นไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
อ๋อ พริกไทยโอเค เฮ้ยถาดรับไว้
โอ้โห
ก็อันนี้แร่ แร่ตามธรรมดาถูกไหมครับ
ต้องดูลายหน่อยครับไม่งั้นเหนียว
ดูลาย
โอ้ต้องดูลายด้วย
ไม่งั้นจะเหนียวนะครับ
เหมือน ครับคุณผู้ชมอย่างงงดูลายเหมือนเราพัดกอล์ฟอะนะครับ
ครับ
อ๋อแบบนี้ต้องอ๋อ
ดูลาย ครับอีก ครับอีกนะฮะ
อืม
ดูไม่ดูแนวมันเพราะว่าถ้าหั่นผิดทางมันจะเหนียวเวลา
ใช่ครับ
อ
กัดนะ
ใช่ครับ
ใช่คืรับ
ม
มาทอดเนื้อกันเลยครับมาเลยพี่เหลิม
โอ้อันนี้กระเด็นไหมคะ
ไม่รู้ครับไม่ครับไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ อืม โอ
ผมจะทำน้ำไปด้วยพร้อม
้
ไปด้วยนะพร้อมกันเลยนะโอเค
กันเลยครับผมครับ
มากี่มาอยู่นี่มาอยู่มากี่อยู่นี่เดี๋ยวผมช่วยทำอันนี้ไหม
ค่ะ โอ้สุดยอด
มากี่อยู่นี่แหละถูกต้อง
นี่ เชียร์ครับ
นี่หน่อย
นี่น้ำมัน
น้ำม
น้ำมันนะครับ
ครับผม
ัน
น้ำเปล่าแล้วน้ำซุปนะครับไม่รู้นะหมดนะหมดนะ
ครับ
<laughs> หมดเลย
กระเด็นนะฮะน้ำนี่กระเด็นแน่นอนนะไม่ต้องตกใจ
อันนี้ครึ่งเดียวครับ
ครึ่งหนึ่งนะครับโอเคครับ
ครึ่งหนึ่ง โอเค
ครับ
อันนี้ก้อย
อันนี้ หมดเลย
หมดเลย
ครับผม
หมดเลยครับพี่
พริกไทยนะครับตอนนี้เลยไหมตอนนี้เลยไหมพริกไทย
ครับได้ครับ
ใช่ไปเลย
เอาถ้วยลงไปด้วยไหม
ไม่ครับ
ไม่เอาโอเค
อ๋อ อันนี้ไหม
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาโอ้ โอเค
ได้แล้วนะ
ครับ
โอเค
โอเค โอ้ไม่ธรรมดาเนื้อน้ำตรงนี้นะ
แล้วเวลาทำคนเดียวก็ทำสองอย่างพร้อมกันเลยเหรอคะ
ได้ดิแค่นี้เองไม่ยากนี่จ๊ะ
เนื้อก็ได้นะครับ
โอเคเนื้อได้นะครับ
ได้แล
ซอส้ราดก็ได้เรียบร้อยครับผม
ว ค่ะ